อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ พามาดูการนะครับ เปลี่ยนผ้านะครับ ไม่ให้เปลี่ยนผ้าดิเปลี่ยนปีกนะครับ เปลี่ยนปีกแล้วเปลี่ยนทรงนะครับ ถ้าเป็นทรงเดิมนะครับ ถ้ามันเป็นปีกมนนะ ปีกมนแล้วทำมาเป็นปีกแหลมเนี่ย มันสามารถติด ติดผ้ายางเดิมได้นะครับ ผ้าร่มเดิมได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติปีกเดิมเนี่ยมันเป็นปีกแหลมนะครับ แล้วปีกใหม่เราเนี่ยทำมาเป็นปีกมนเนี่ยนี่นะ มันเกินแล้ว ทีนี้มันเกินแล้วนะครับ ปีกมันใหญ่เกินนะครับ แล้วทีนี้ทำไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้ จะมาบอกเทคนิคนะครับ ก็คือ เราดูนะครับว่าตรงเดิมเนี่ยมันสามารถติดได้ถึงตรงไหน ของผมเนี่ยมันติดได้ถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่าพอเริ่มเข้าตรงนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าด้านในแล้ว ผมก็เลยเลือก mark ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ทำสองข้างเนี่ย บนล่างให้เท่ากันแล้วก็ mark ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราตัดเลยนะเราตัดให้ตรงนะครับ แล้วก็ขยับปุ๊บออกมา นี่ ให้มันมีช่องช่องว่างนี่นะครับ แล้วเราก็มาดูเห็นไหมเหลือเฟือเลยทีนี้ เห็นไหมมันสามารถติดได้แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็คือเทคนิคของผมนะในการติดนะครับ เวลาเราทำเปลี่ยนทรงปีกนะครับ แล้วก็มันขาดเกินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องว่างเนี่ย ตรงนี้แหละให้เราเอาสีใหม่มาเติมนะ จะเอาแบบตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะให้มันเท่ากับสีดำก็ได้นะ จะขยับเข้ามาประมาณนี้ ก็ได้นะ มันก็จะได้ลักษณะนี้เห็นนะ อันนี้เวลาเราติดเราก็หาสีใหม่มาติดตรงนี้ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆนะสำหรับใครที่เปลี่ยนปีกแล้วก็ ปีกเก่ามันเล็กนะครับ ปีกใหม่มันใหญ่นะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้